เงามืดในจิตใจมักจะเป็นด้านหนึ่งของตัวตนที่ไม่เคยได้รับอนุญาตให้มีตัวตนด้านที่โกรธง่ายหวั่นไหวอิจฉาไม่มั่นใจ ถูกกดทับไว้อย่างเงียบๆเพราะกลัวว่าจะไม่เป็นที่ยอมรับและหลายคนไม่กล้าที่จะหันกลับไปมอง จนวันหนึ่งเงาเหล่านั้นเริ่มกำหนดพฤติกรรมกำหนดการตอบสนองกำหนดชีวิต โดยที่ไม่รู้ตัว Shadow Work คือการยอมรับว่าความรู้สึกเหล่านี้ไม่ใช่ศัตรู และไม่จำเป็นที่จะต้องหลบซ่อนอีกต่อไป เพราะทุกความกลัวทุกบาดแผล ทุกความอิจฉา ล้วนมีร่องรอยของพลังงานที่เคยถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง คนที่กล้าหยิบเงานั้นขึ้นมาดูตรงๆ จะเริ่มเห็นว่าในจุดที่เคยกลัวสุดมักมีศักยภาพบางอย่างซ่อนอยู่เสมอ การทำ Shadow Work คือการเปิดพื้นที่ให้ความรู้สึกที่เคยถูกกดทับไว้ ได้มีที่อยู่ คือการถามตัวเองตรงๆว่าทำไมถึงรู้สึกแบบนี้ ความรู้สึกนี้เริ่มมาจากตรงไหน ใครเป็นคนแรกที่ทำให้รู้สึกแบบนั้น และเคยมีใครยอมรับสิ่งนี้ในตัวเราหรือยัง การยอมรับเงามืดของตัวเองไม่ได้ทำให้เราแย่ลง แต่ทำให้เรากลับมาเป็นเจ้าของชีวิตอย่างเต็มตัว